ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้ามืดวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับ เรามาเบิ่งสภาพอากาศกันก่อนนะครับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเท่าครับมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ 37 องศาเซลเซียสนะครับศรีสะเกษนะครับ 36.9 องศาเซลเซียสแล้วก็นครราชสีมานะครับ 35.2 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับเมื่อนี้ต้องการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเท่านะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับยังคงแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเท่าซึ่งจะเฮ็ดให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดความชื้นมาสู่ ภาคเขานะครับซึ่งจะเฮ็ดให้เกิดฝนร้อยละ 10ของพื้นที่ในมื้อนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับมีเมฆส่วนหลายก็อยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับ จาก แบบจำลองคอมพิวเตอร์นะครับของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโอกาสเกิดฝนในมื้อนี้จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและก็ บุรีรัมย์ในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเท่าครับจะมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองครับจะอยู่ที่ร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะครับส่วนหลายก็จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ทางตอนล่างของภาคนะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับการสะสมฝุ่น PM 2.5 ในมื้อนี้นะครับยังสะสมได้อยู่ครับแต่มีได้บ่หลายในมื้อนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเท่าครับมีโอกาสเกิดฝนอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังในช่วงที่เกิดฝนฟ้าคะนองซึ่งจะเฮ็ดให้เกิดลมกระโชกแรงพัดบ้านเรือนเสียหายได้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน